อธิบดีกรมทางหลวงชนบท ประชุมผู้บริหารประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมอบเกียรติบัตรและรางวัล โครงการประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อสร้างเอกลักษณ์ทางทช ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเป็นประธานการประชุมผู้บริหารประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามผลการเบิกจ่ายงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเตรียมความพร้อมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้บริหารระดับสูง ผู้อำนวยการสำนักในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประชุม และถ่ายทอดการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังสำนักงานทางหลวงชนบททั่วประเทศ ทั้งนี้อธิบดีกรมทางหลวงชนบทได้เน้นย้ำมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง และเตรียมความพร้อมช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นนายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและรางวัล โครงการประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อสร้างเอกลักษณ์ทางทช ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบ่งออกเป็น สาม ระดับได้แก่ ระดับดีเด่น ระดับดีมาก และระดับดี จำนวน สิบเอ็ด หน่วยงาน ซึ่งแต่ละระดับจะมีผลการประเมินเอกลักษณ์ สาม ด้าน ดังนี้ ระดับดีเด่น ด้านการบริหารและการกำกับ สำนักงานทางหลวงชนบทที่ แปด นครสวรรค์ ด้านการบริหารและการปฏิบัติงาน แขวงทางหลวงชนบทขอนแก่น และด้านการปฏิบัติงาน หมวดบำรุงทางหลวงชนบทหนองเรือ ระดับดีมาก ด้านการบริหารและการกำกับ สำนักงานทางหลวงชนบทที่ เจ็ด อุบลราชธานี ด้านการบริหารและการปฏิบัติงาน แขวงทางหลวงชนบทพิจิตร และด้านการปฏิบัติงาน หมวดบำรุงทางหลวงชนบทไทรทองวัฒนา และหมวดบำรุงทางหลวงชนบทบางมูลนาค ระดับดี ด้านการบริหารและการกำกับ สำนักงานทางหลวงชนบทที่ สี่ เพชรบุรี ด้านการบริหารและการปฏิบัติงาน แขวงทางหลวงชนบทยโสธร และด้านการปฏิบัติงาน หมวดบำรุงทางหลวงชนบทกันทรลักษณ์ และหมวดบำรุงทางหลวงชนบทนาบอน นอกจากนี้ได้มีพิธีมอบประกาศเกียรติบัตร การบริหารงานหมวดบำรุงทางหลวงชนบท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบเก้า หน่วยงาน แบ่งออกเป็นระดับดีเด่น ระดับประเทศ สาม หน่วยงาน ระดับดีเด่น ระดับภาค สิบห้า หน่วยงาน แบ่งออกเป็น ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคใต้ จำนวนภาคละ สาม หน่วยงาน ทั้งนี้กรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการประเมินผลการทำงานในหน่วยงานสังกัดทั่วประเทศ ตามแนวทางการสร้างเอกลักษณ์ของกรมทางหลวงชนบท เพื่อมุ่งหวังให้เกิดการพัฒนางานในด้านอาคารสถานที่ พัฒนาบุคลากร คุณภาพเครื่องจักรกล งานระบบ งานด้านนวัตกรรมต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น และเปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะในโครงการต่างๆ เพื่อลดผลกระทบและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน ณ ห้องประชุมทานสิทธิพงษ์ ชั้น สาม อาคาร สอง กรมทางหลวงชนบท